สวัสดีค่ะ เรามาทำนายทายทักโชคชะตา ของคนเกิดวันจันทร์นะคะ ประจำวันที่ สิบหก มิถุนาหกแปด กันนะคะ เรามาดูกันว่า เป็นยังไงกันบ้างนะคะ เรามาดูไพ่ว่า ไพ่พลังงานไพ่จะเป็นยังไงไพ่จะสื่อสารอะไรออกมานะคะ ไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่ง ไพ่ใบที่สองนะคะ ไพ่ใบที่ สามนะคะ ต่อไปเรามาดูไพ่แนะนำสองใบนะคะไพ่จะแนะนำอะไรนะคะ อืม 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 ค่ะ ไพ่ใบที่หนึ่งนะคะใบที่หนึ่ง ไพ่ใบที่หนึ่งหุ้นส่วนนะคะ คนเกิดวันจันทร์อาจจะ มีคนชวนคุณเข้ามาร่วมหุ้นหรือทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งเข้ามาร่วม หุ้นส่วนอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ คือมาชักชวน ให้ทำงานหรือว่าชวนร่วมลงทุนอะไรบางอย่างนะคะแล้วเรามาดูต่อไปนะคะ ต่อไปว่าจะเป็นยังไงถ้าคนถ้าคนเขามาชวนเราอ่ะ ไพ่ขึ้นไพ่ซาตานหรือไพ่ขึ้นไพ่ พระราหูตรงนี้เป็นไพ่ราหูก็ได้ซาตานก็ได้หมายความว่า คนที่เขาชวนเรามาลงทุนเนี่ย เราก็ ต้องระวังเหมือนกันนะ เป็นกลเป็นกล เกมเป็นการหลอกลวงเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็คือเราต้องหาข้อมูลดีๆนะคะที่จะ ไปลงทุนนะคะถ้าเราจะลงทุนเราต้องหาข้อมูลเพราะว่าอันเนี้ยคือ เขาไม่ได้คิดกับเราเป็นพี่น้องแต่เขาคิดถึงธุรกิจ ถึงการค้าถึงผลประโยชน์นะคะตรงนี้ก็ต้องหาข้อมูลนะคะต่อไป เรามาดูใบที่สามใบที่สาม ไพ่บอกว่าถ้าเราคิดจะลงทุนอะไรขอให้เราทบทวนนะคะ ทบทวนตัวเองอีกสักครั้งหนึ่ง หาข้อมูลอีกสักครั้งทบทวนก่อนที่จะทำอะไรหรือว่าใครชวนลงทุนหรือทำอะไร ให้เราหาข้อมูลทบทวนดีๆก่อนถึงจะตัดสินใจทำนะคะ เรามาดูไพ่แนะนำนะคะ ไพ่แนะนำ อ่าตรงนี้ก็คือไพ่แนะนำบอกว่าอ่าตอนนี้เรารู้สึกว่าเครียดวิตกกังวลกับปัญหา หลายๆอย่างปัญหาที่เรื่องของการลงทุนที่เขาชวนเราอะไรหลายๆอย่างนะคะ ให้เราผ่อนคลายให้เราปฏิบัติธรรม ให้เราสวดมนต์นะคะ แล้วให้ออกจากจุดเดิมความหมายออกจากจุดเดิม หมายความว่า เปลี่ยนฮวงจุ้ยตัวเอง บางทีเราเก็บตัวเรา หาข้อมูลเปลี่ยนคือเปลี่ยนตัวเองอ่ะไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลตอนนี้ก็คือ สิ่งที่ทำได้ก็คือให้สวดมนต์ก่อนให้สวดมนต์ไหว้พระหรือว่าไปทำบุญก่อนนะคะเอาตัวเองออกมาจากจุดที่เครียดๆก่อน นะคะ แล้วก็ไพ่แนะนำไพ่แนะนำอันเนี้ยหมายความว่าเป็นไพ่ขโมยก็คือ ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยนะคะที่เราคิดที่จะ ไปลงทุนหรือว่าจะทำอะไรทุกๆอย่างในช่วงนี้นะคะ ในช่วงนี้ก็คือหมายความว่าให้เราเนี่ยชะลอไว้ก่อนดีกว่าไหมอ่าเพราะว่าไพ่ที่ออกมา เป็นไพ่ที่แบบออกไปในทางลบๆคือให้หาข้อมูลก่อน นะคะนี่ไพ่เนี้ยเป็นไพ่ที่ทำนายวันที่ สิบหกมิถุนาหกแปดนะคะ ไพ่สิบหกมิถุนาหกแปด นะคะมีไพ่ที่ดีอยู่ไพ่หนึ่งนะคะไพ่ที่ดีก็คือไพ่หุ้นส่วนเลขสิบเอ็ดนะคะ เลขสิบเอ็ดเป็นเลขนำโชคนะคะในไพ่ทั้งหมดห้าใบเนี่ยใบเนี้ยเป็นใบนำโชคนะคะ และในส่วนเรื่องของเอ่อการลงทุนอะไรทั้งหมดเนี่ยนะคะการลงทุนหรือว่า จะทำอะไรทั้งหมดเนี่ยขอให้เราคิดไตร่ตรองนะคะเพราะไพ่บอกว่าอ่าไพ่บอกว่าให้ให้ทบทวนนะคะถ้าเป็นไปได้ก็ เอ่อถ้าจะลงทุนกับคนอื่น ไม่ต้องดีกว่าถ้าจะทำอะไรด้วย ไม่ต้องมีหุ้นส่วนนะคะไพ่ทั้งชุดเนี้ยบอกว่า เป็นไพ่ของคนเกิดวันจันทร์นะ ถ้าทำด้วยตัวเองได้ไม่ต้องไม่ต้องมีหุ้นส่วนนะคะไม่ต้องมีหุ้นส่วนถึงจะดีนะคะ ถ้าเราทำแบบหุ้นส่วนไม่ได้นะคะ การทำนายทายทักเป็นการทำนายทายทักโดยภาพรวมนะคะเราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ